โอ้ ผู้พี่น้องเอ้ย โอ้ มาสิเข้าเฮือนเบาเสียงบ่ล่ะนี่เนาะ โอ้ สบายดีนะตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ โดย โดย ไป โดย ไป พี่น้องเอ้ย เอ้า ฝากแน่ โอ้ หนัก เออ ไปหลังก็ได้ เออ โดย โดย <laughs> พอดีบังเอิญเบาเสียงกำลังออกมาแต่เฮือนพี่น้องเอ้ย <laughs> ป้า น้ำสอดเฮือนจะได้เบาเสียงเอ้ยผู้
ว้า ถึงออกแก้ง
ป้า แย่ขึ้นมาถอดเทิงพี่เนาะ
อ๋อ บ่ได้เบิ่งได้
โอ้โธ่ ไปไปซะไป ใช้ใส่ลูกเมียจะได้ซะ
คนอันน่ะ ทางน้องน้อยเพิ่นยังบ่ทันตื่น
อ๋อ โดย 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 อยู่เฮือนผมบ่ เฮือนอยู่ลี่ผมบ่
นี่แหละ
อ๋อ โดย โดย ไปซะไป ลงไปพร้อมกันพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันอยู่วัดพุ้นเด้อ โดย โอ้โธ่ ตื่นเช้ามา เห็นน้ำออกแก่งแล้ว ผู้ ขาวจันวานจันเวินอยู่ทงไฮ่ทงนาผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตกแดดตกดีตกเบิดมื้อเบิดคืน อุ้ย น้ำเต็มไฮ่เต็มคันพี่น้องเอ้ย โธ่ <laughs> กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวบุญ สาละวันอีกแล้วเนาะ ตอนเช้าๆ มื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย พบพ้อกับบ่าวบุญมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้องามยามดีเนาะ เป็นมื้อสันวันดี เป็นมื้อวันพระใหญ่ก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ย เป็นมื้อบุญเข้าพรรษาพี่น้องเนาะ โธ่ ฝนก็โปรยปรายมาใส่พอดีเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> พบพ้อกับบ่าวบุญมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กำลังสิลงใส่บาตรหยาดน้ำเนาะ ทางวัดทางวาพุ้นแหละ อยู่ในบ้านคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้กะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ กำลังสิเข้าไปบ้าน ไปสู่น้องเซอรินเนาะ หรือว่าน้องตาดำ ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นนั่นแหละ มื้อน่ะเป็นมื้อวันเกิดของเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ โอ้ย ตรงกับมื้อเข้าพรรษาพอดี วันเกิดของน้องตาดำกับพี่น้องเอ้ย พอดีเลยเนาะ ทางน้องตาดำเพิ่นกะสิลงใส่บาตรหยาดน้ำเนาะ ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นกะ เนาะ สิลงไปจังไดเด้ ฝนก็ตกห่ำพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ได้ โดย <laughs> โตเนาะ ตกเบิดมื้อเบิดคืนพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เมื่อคืนตอนแลงคืนวานนี่เนาะ จนฮอดตอนเช้ามื้อนี้ ยังรินปรอยปลายอยู่พี่น้องเอ้ย โต นะ พบพ้อกันมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังใส่ผ้าตะโลเบียงซ้ายเบียงขวาอยู่เนาะกำลังสิลงใส่บาตรเด้อเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ทำบุญทำศีลก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็เป็นบุญมื้อเข้าพรรษา เป็นมื้อบุญนี่ก็เป็นมื้อวันที่ 1พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ หลายผู้หลายคนหลายหม่องหลายบ่อนกะ เข้าวัดเข้าวา ใส่บาตรหยาดน้ำ อุทิศส่วนบุญกุศลให้ทั้งผู้ล่วงลับไปแล้วเนาะแล้วก็ให้กับเจ้ากรรมนายเวรอะไรพี่น้องเอ้ย ตามความเชื่อถือเนาะ โดย <laughs> น้องนิวแล้วเหรอบ่ลูก วันนี้ก็จะไปครับน้องนิวน้ำพี่น้องเอ้ยแล้วก็ทั้งแม่อินพอน้ำ ไปลงกันมันนี้ก็สามคนพี่น้องเอ้ยทั้งแม่ตุ้ยพ่อแขกกะ ทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็บ่ได้ลงมื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยไปยากมายาก ทั้งแม่ตุ้ยเพิ่นก็ได้ โดยมีแต่ให้ลูกแต่งลูกน่ะลงเนาะลงแทน โดย <laughs> กะทั้งบ่าวบุญกับน้องนิวและทั้งแม่เพิ่นก็ว่าสิขึ้นไปสู่ น้องเซลินอยู่เฮือนเพิ่นพุ่นแหละเนาะแล้วก็ลงพร้อมกันว่าซั่น ตอนนี้เพิ่นกาเกียมแล้วล่ะบ่ได้เนาะ <laughs> โดยพี่น้องเอ้ย เพิ่นจะให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ภาพข้างหลังเนาะ โอ้ น้ำออกแกงแล้วน้ำไหลผ่านมาทางเทิงพี่น้อง ไหลมาแต่พูนเนาะแล้วก็ไหลมาพี่ ผ่านหน้าหาใหญ่ของเฮา <laughs> โดย <laughs> โอ้ โธ่ มามื้อนี้ก็มีนี่พี่น้องเนาะ ใส่ขันเงินขันคำ ลงใส่บาตรหยาดพก เนาะ ใส่เป็นธงเป็นธงเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เวลาใส่ก็ เอาใส่บาตรเลยเนาะ ก็พร้อมเงินนำแน่โดย อันนี้ก็มี
แล้วแล้ว
แล้วแหละ โอ้สบายดีป่าลุงแน่
วันนี้น้องสิพาป้าลุงมาเบิ่ง
โดย
ใส่บาตรเด้อป้าลุงพาเบิ่งเด้อ
โดยไปใส่บาตรสิไปได้บ่ฝนตกนี่ลูก
จ้างจ้องไป
จ้างฮัดจ้องไป
เลย
พี่น้องเอ้ยฮัดจ้องไปเพิ่นว่า แล้วก็มีอันนี้พร้อมเนาะ
เกิด
เพิ่นไปซังก็
เกิด
ทั้งเก่าอย่างเนาะ
เกิดมีสบู่มา
โดยมีครบหมดเลย มีสบู่กับแป้ง หลอดไฟเนาะ เทียน แฟบ
แล้วก็มีแปรงฟัน
โดยมีแปรงฟันพร้อม มีคันจ้อง มีเกิบ ครบหมดเลยเนาะพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีเทียน มีเทียนพร้อมพี่น้องเนาะ เทียนในเข้าพรรษา เทียนเข้าพรรษาจำนวนสองคู่พี่น้องเอ้ย เพื่อส่องไสให้แจ้งให้สว่าง <laughs> ส่องชีวิตให้บ่ให้มีความมืดเนาะ มีแต่สว่างไสวไปทางใดก็มีแต่คนฮักคนแพง โดย <laughs> กะจำนวนเทียนสองคู่ เทียนเข้าพรรษาไปถวายให้ทางวัดเพิ่นมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดบุญทั้งทีก็ฝนตกขวางหน้าซ้ำ น้องนิว บ่ลูก
โดย
น้องนิวก็ตื่นแต่เช้าบ่ ย้านพ่อแม่ไปปะ
น้องนิวตื่นแต่ 2 โมง
ตื่นแต่ 2 โมง ตื่นมายัง 2 โมง <laughs> ผู้เมื่อขึ้นมาเลย ย้านพ่อแม่ไปปะบ่
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย ทางกะสถานที่ก็อยากเปื้อนแหน่นิดนึงพี่น้อง กะภาพบ่สวยบ่งามก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อเนาะ กะชีวิตชาวไร่ชาวนาอยู่บ้านนอกคอกนาก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง ป้าลุงเด้อ <laughs> ภาพบ่สวยบ่งามก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะน้องนิวเนาะ <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย กำลังว่าพอว่าสิพาน้องนิวขึ้นไปสู่น้องเชอริน น้องเชอรินตื่นแล้วบ่ป่านนี้เนาะ มื้อนี้กะ มื้อวานพ่อเพิ่นก็ไปสั่งเค้กไว้ให้แล้ว เค้กใหญ่ โดยบ่ฮู้ใหญ่ส่ำใดก็ไปลุ้นไปชมนำกันนำตอนแลงมื้อนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย ว่าพ่อเพิ่นสิสั่งเค้กใหญ่ส่ำใดมาให้ ข้าวน้ำซ้ำปลายังบ่ได้กินเด้อพี่น้องตอนเช้านี้เนาะ มียังบ่หิวบ่ลูก บอกป้าลุงเบิ่งทางบ่ฝนตกอยู่บ่สิ
ป้าลุงทางพุ้นฝนตกอยู่บ่ ฝนตกแฮงหรือว่าฝนตกค่อย
โดย <laughs> ทางพี้น้ำออกแกงบ่แล้วเนาะ โอ้ น้ำมากบ่เลยพี่น้อง น้ำท่วมเข้าบ่แล้ว
น้ำท่วมเข้าแล้ว มันเจินไปทางห้วย
โดย
มันไหลไปทางห้วย
โดยพี่น้องเอ้ย โอ้ หลังคาของแม่ตุ้ยกะแนมขึ้นไปก็มีแต่จังป้องจังแป้งอยู่ <laughs> โอ้โธ่ พี่น้องเอ้ย ฝนหัว มุ้ยหม่องอยู่แล้วก็ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็ <laughs> บ่เป็นหยังเนาะ พู้นแหละ เข้าหน้าแล้งพู้นแหละเนาะ สิเปลี่ยนตอนนี้บ่ทันแล้วพี่น้อง ยามฝนแล้ว ถ้าหน้าแล้งสิเปลี่ยนสังกะสีให้เพิ่นเนาะ <laughs> ใช้ไม่อินแล้วล่ะบ่
แต่อีนี่แต่งตัว
น้องเซอร์ลินถ่าอยู่ปะจัก ไปขึ้นไปเอาคันทมอยู่เทิงไว้ลูกไปเด้นะพอซื้อมาหันไป ตามขึ้นไปเด้อ <laughs> ทางนี้ก็ตื่นแต่เช้าพี่น้องเอ้ยอยากไปใส่บาตรน้ำพ่อน้ำแม่
ขึ้นทางเรื่องได้เป็นแม่ เอาเจ้าเขามาชื่นทางแม่มันแม่
เลย
ได้
มีหมักแตงแน่เนาะแล้วขนมแล้วก็นมเนย ใส่ถุงหิวย้อนยังพี่น้องเอ้ยหิวไปแล้วมันจะง่ายนะพอหอดวัดยันเปียกฝนตก เนาะเอ้ย ไปใส่พี่น้องเอ้ยเนาะไปพบพ่อกันอยู่ วัดพุ่นแหละเนาะ
เฮ้ยหอย มันยังเห็นหอย
ไม่ยังนะหอย
ร่างเรื่องมันนี่
โอ้ยหอยกระต่ายมาละพี่น้องเอ้ย หอยขี่กระต่าย
นี่
ช่องน้อยยังกระด้างคือเงื่อนแล้วก็ยุ่งให้ยุ่งแน่
โดย
กระด้างเงื่อน
นิ้ว
ไปใส่พี่น้องเอ้ยเนาะไปพบพ่อกันอยู่วัดอยู่ว่าพุ่นแหละเนาะ สิขึ้นไปสู่น้องเซอร์ลินก่อน โอ้โดพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ่งผู้ เนาะ น้ำไหล ผ่านหน้าหายใหญ่เฮาแล้ว ถมเขาถมน้ำหมดแล้ว โดย ไปซะพี่น้องพบพ่อกันอยู่วัดเนาะ ไปบาดนี้ แม่ปุ้งก็แล้วแหละ
โอ้ยสบายดี
สบายดีแม่ปุ้งเนาะสาวอินตาพี่น้องเอ้ยแม่น้องนิว เห็นได้บัดนี้เขาจะลงไปได้บาดนี้เนาะ
นี่อยู่เจ้า
ทางน้องเซอรินเพิ่นก็ว่าลงไปแล้วว่าสิไปสู่เพิ่นอยู่เฮือนกะเพิ่นลงไปก่อนแล้วเนาะ โธ่ ใส่จะเอาตัวใดก่อนเนาะจะเอาเทียนก็ได้ตัวเบาก็เอาขอเอาตัวหนักเด้อ ทางนิ้วน้องนิ้วเอาตัวใด นิ้วถือได้บ่
เอาไปนี่
บ่หนักเด้อลูกตัวนี้หนัก
ให้เอาเที่ยวนี้
น้องนิ้วเอาเทียนก็ได้
จะบิดอยู่
นิ้วเทียนก่อนเด้อ
เอาลงแน่ อ่างของนิ้วนะ
ไปพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเห็นเป็นยังมันบูวิ่งกันนั่น
ไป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 
ตอนนี้มันได้ เด้
ไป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 สวยแหละพี่น้องเอ้ยยังคู่ทาแหละ
แม่เข้าไปด้วย ไม่ต้องถือกบนะ
<laughs> ไปย่างก็โลดเจ้าย่างก็โลด
เอาพระเจ้าเจ้าเลยบอก
ย่างก็โลดเนาะ ไปไปไปเนาะ
ลงโลก เอาคนตกเอากระลงมันก็เนี่ย
ไปเลย
ว่าจะไปถือก่อนได้ที่ได้เขา
<laughs> อึบ อึบ ไปพี่น้องเอ้ย ไปก็เด้อไม่เท่าเด้อ
อยากนั่งหูตู้เขาเด้อนางเด้อ
เออไปก็เด้อไม่เท่าเด้อเฝ้าเทียงเฝ้าเฮือนเด้อ
โอ้ย โอ้ย
<laughs>
แต่ก่อน
ไปพี่น้องไป โอ้เดี๋ยวนี้ก็ไปก่อนแหละ อึบ โธ่ ไปฮอดวัดผมแม่นง่ายได้พี่น้องเอ้ย ทางเปื้อนซ้ำเนาะ โต <laughs> โหเอาดึงคืนส่งนะ <laughs> พี่น้องเอ้ย ไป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  อึบ ทางพี่น้องเอ้ย
โอ้น่า
ตกมือมันคืนเนาะต้องมีน้ำลายธรรมดาแหละ โอ้น้ำน้องเขาก็เต็มแล้วเนาะ ปลาน้องเซ่มาปล่อยมันไปเบิดแล้วไปจัก ไปเด้อป้าลุงเด้อไปหาใส่บาตรหยาดน้ำน้ำกัน
ว้าว ว้าว
ที่ว่าไปสู่น้องเซอร์ลงไปแต่มันลงไปแล้วเนาะ
อุ้ยเนี่ยกระปุก
โธ่ อย่างนี้ลูกเด้อมื่นเด้อตลาดบ่ฮอด วัดอู้ตาย <laughs> ลมแท้นี่
บอกอยู่ร้อนวันหันไม่มีแต่ลม
ผมเปียกแล้วลูกบ่ย่างบ่ย่างน้ำบ่ย่างน้ำเปียกนะย่างทั้งพี่เออ เปียกบ่ละสินนะ ดึงขึ้นเออ
ได้เนาะ
<laughs> พี่น้องเอ้ย ชีวิตแบบ บ้านๆเลยเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศแบบฝนตกลิ้น
โอ้
<laughs>
คนหันน้ำท่วมเลยพาลุงไปเบิ่งก่อน
เลย หยันหมื่นเด้
มื่นมาน่ะ
วะ คือบ่ได้ยินเสียงมันยังคู่สวดเนาะ ไฟดับประจักบ่
เออไม่ท่วมแค่นิ้ว
โธ่
โอ้คนหันก็เตะกัน
คือดึงเลือดได้ลูกส่งก็ได้
ไม่ชมกิน
มันรุดบ่
ในกลุ่มหนังเรากำลัง
<laughs> พี่น้องเลย ไปเดินทางต่อ อึบ
พ่อแม่เปลวนะ
ผู้เปลวไปแล้วผู้ โอ้ เปลวไปแล้ว เปลวไปใส่บาตรแล้วผู้
ไปมาไหมไอ้
ก็เต็มแล้วประจัก ไปไปไป รถบกข้าบ่เนาะรถบกข้าบ่ ไปไปไป ผู้ เอานี่ฝากกันนี่แน่นี่นี่โอ้ยพอดีเลยนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> พ่อเบาเสียงพอดี กำลังจะออกไปแล้วกะ โอ้
ก็หนามาไง
ผู้พี่น้องเอ้ย โอ้ มาสิเขาเฮือนเบาเสียงบ่แล้วนี่ เนาะ
เรือเนาะ
โอ้สบายดีนะตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย
ทำบุญน้ำกัน
โอ้โดยไป
ครับขึ้นไปแล้วลงไปน้ำกัน
โดย ไป พี่น้องเอ้ยเอาฝากแน่
<laughs> แค่เนาะ
โอ้หนัก ไปล้างก็ได้โดย
ปากมันก็ได้
<laughs> พอดีบังเอิญเบาเสียงกันลองมาแต่เฮือนพี่น้องเอ้ย <laughs> ป้าน้ำสอดเฮือนจะได้เบาเสียงเอ้ยผู้
จัก ว้าถึงอกแดงนี่
<laughs> ป้าเย่ขึ้นมาถอดเทิงพี่เนาะ
อ๋อบ่ได้เบิ่งได้นี่เนาะ
โอ้โธ่ ไปซะไปใช้ใส่ลูกเมียจะได้ซะ
คนอนาทั้งน้องน้อยเพิ่นยังบ่ทันตื่นนะ
อ๋อโดยอยู่เฮือนผมบ่เฮือนอยู่ลี่ผมบ่
นี่แหละ
อ๋อโดยไปซะไปลงไปพร้อมกันพี่น้องเอ้ยพบพอกันอยู่วัดพุ่นเด้อโดย โธ่พี่น้องเอ้ยผู้ทาง โหดโพ คนขนาดบ่เสียงเว้นมองไอ้อันตรายเลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่บ่บอลบ่อันตรายปานใด โธ่
โอ้คาหลายเทื่อได้อยู่นี่กัน
แม่นบ่ โอ้พี่น้องเอ้ยขึ้นมาทั้งรถบ่เสียงกะ เพิ่นก็เปิด เทศศาสนาให้ฟังเลยนี่เนาะ
โมคลาเนาะ
<laughs> โอ้ก็ละ
เป็นโมคลา
โดย คนคือสิบ่หลายปานใดเนาะตามเบิ่งนี่
ฝนตกที่นี่อยากนั่นอยู่เลยบ่ปานใดดอกเพราะว่า
เนาะ
บางคนก็หลับหน้าได้แล้ว
แม่น เสื้ออยู่ไฮ่อยู่นาก็เพื่อเขามายากเนาะ โทรหาทางบ่าวจันน้องเซอร์เพิ่นว่าลงมาก่อนแล้วว่าเนาะเมื่อกี้ว่าสิเขาไป้สู่เพิ่นเนาะ
โอ
เพิ่นแต่เช้าเลยเพิ่นว่า
เอาแต่เช้าเนาะ
แม่น มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดลูกสาวเพิ่นได้มื้อนี้
โอ้
แม่น
ทำบุญได้เด้นี่เนาะ
แม่นพอดีจังหวะเลยนะเหมาะเจาะเลย
ตรงพอดีเลย โอ้สิเหมาะพอดีเลยเนาะ
โดย มือเป็นบุญเข้าพรรษาพอดีแล้วก็วันเกิดน้องเชอพอดี เมื่อวานนี่ก็เขาไปหาเลาะสั่งเค้กให้เพิ่นแล้วเนาะ อ้าวคือคนบ่มีแท้เลยบ่เสียง ฮะ
เปลี่ยนเป็น
คือเป็ดเออเติดแท้
ทยอยลงมาวะ
โอ้เศร้าอีหลีเฮานี่เนาะ
บ่เช้าได้
บ่
7 โมงปลาย
7 โมงปลายแล้วเนาะ
สิเข้า8ได้
โอ้
บ่สวยเลยบ่บุญ
โอ้บ่สวยปานใดเนาะ ว่าคนมันอยากมีแล้วเนาะ
ตั้งบ่
คือแต่ว่าแล้วผู้กำลังทยอยลงมาอยู่พี่น้องเอ้ย
ทยอย
โอ้ โธ่
เขาบ่ได้อันไปเขียนเงินกับ ไปดีกว่า
โอ้เพิ่นนั่งอยู่ในเทิงพี่น้องเอ้ย
ไปทางไหนเด้บัด
ปกติอยู่เดินนี่เต็มเลยเนาะพอเสียงเนาะถ้าฝนบ่ตกนี่ คือว่า อ้อมไอ้กุฏิเลยคนมาใส่บาตรนี่เนาะ ทุกปีหั้นนะแต่ปีนี้ฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ย
เข้าใจนี่แหละเนาะ
จอดนี่ก็ได้เนาะ โดยโดยโดย
พี่น้องเอ้ยทำบุญกันฮอดแล้วบาดนี้เนาะ
โดยไปหอดบัดหอดว่าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปไปไปบ่เสียง โอ้ย ทั้งอยากใส่บาตรทั้งปบฟ้าปบฝนเนาะ ขอบมกขอบใจหลายเด้อ
ใช้เบิดแล้วบ่
โอ้ย
น้ำได้มีอยู่บ่
มีแล้วมีแล้วเนาะ โดยโดยไปขอบใจเบาเสียงอะไรเด้อโอ้ไปไป
แจกน้ำกัน
โดยโดยขึ้นไปก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวบังเอิญเนาะพ่อเบาเสียงกำลังออกมาพอดีเพราะฉะนั้น
แล้วก็เทียนนะลูกเทียนจ้องจ้าน่ะ
ยังมาฮอดปันเนี่ย โดยยังรถเบาเสียงพอได้ป้าก็ได้เนาะ
ไปเขียนนั่นเรื่องตู้
โดยโดยป้าคนกำลังทยอยลงมาพี่น้องเอ้ย เฮ้ โอ้โหอยู่เทิงผู้เนาะ โอ้ <laughs> โต
ไปเขียนเรื่องตู้กัน
เปียกเปื้อนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย น้องนิวกะ ขอบบุญขอบคุณเบาเสียงหลายๆว่าฉันเป็นยังมาฮอดปานนี้ <laughs> โต เฮ้ คนกำลังทยอยลงมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ยิ้มใส่กันล่ะเพื่อนว่าน่ะ <laughs> ไปกับโฮมกันไปเปียกบ่ล่ะ พี่เพื่อนประตูพี่น้องเอ้ย ฮึบอ้าวฮอด โอ้ทางประตูกันเนาะสบายดีเด้อประตูเนาะ
ลงบุญเลยว่ะ
ดู ข้างนอกกับน้ำมันน้ำมัน
ตาม หัวแล้ว
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ฝนตกเรื่อยๆเนาะ แล้ววันบริเวณว่างพี่น้องหนทางเที่ยวไปเปื้อนแล้วตั้งแต่ขี้ตมผู้ โอ้โดยโดย <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยหนทางเปียกเปื้อนผู้ ผู้ มาแล้วเนาะ ผู้สาวบ้านโคกใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไป
ฮะไปแล้วบ่
ยังนี่ก่อน
ถ่ายจังหน่อยไปถ่ายบ้านก็ได้เนาะ <laughs> มาผู้เดียว ผมมีคู่ครองบ่
ได้สุด
สายโสดเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ มาหอดวัดหอดว่าแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ แม่ปุ้งกับน้องนิวอะกำลังขึ้น ใส่บาตรยาน้ำอยู่เทิงฮอด ถวายให้ทั้ง ทางวัดทางว่าเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย เป็น พวก เทียนแล้วก็ เครื่องใส่บาตรนี่แหละพี่น้องเนาะ โดย <laughs> โอ้คนกะบ่ค่อยหลายปานใดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ย้อนฝนฟ้าอากาศฝนตกลิ้นแล้วก็ยามหน้าแน่พี่น้องเนาะปกติก็เต็มเบิดเดินวัดนี่พี่น้องเอ้ย เนาะคนชาวบ้านโคกใหญ่กะ โดย ไปซะโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญกะมาฮอดวัดฮอดว่าแล้วเนาะ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะมา พาพี่พาน้องมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกัน เพื่อเป็น อุทิศส่วนบุญกุศลเนาะถึงผู้ล่วงลับไปแล้วถึงเจ้ากรรมนายเวร เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ฮะสำหรับคลิปนี้เนาะบุญขออำลาพาจากลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะพอกันคลิปหน้าบุญก็ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับการติดตามตลอดมา แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจบุญตลอดมาเด้อพี่น้องเด้อโดย <laughs> เนาะ วันนี้ก็ บุญบ่บุญเชื่อว่าบทสุขูสุคนเนาะก็ ภาพครอบครัวเนาะไปทำบุญทำศีล หลายหม่องหลายบ่อนกันเนาะขอให้ทุกคนก็จงมีความสุขความเจริญเด้อเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ปรารถนาสิ่งใดขอให้ทุกท่านสมความดังมาตรปรารถนาเด้อเบิดพี่เบิดน้องเบิดสุขูสุคนสำหรับคลิปนี้เนาะบุญขอลาไปก่อนพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องคลิปนี้สบายดีและสวัสดี โดยคนปล่อยปลายเนาะพี่น้องเนาะโดยบ๊ายบายสบายดี